สวัสดีค่ะ พบกับบูธ เอ็ม จี ชัยภูมิกันนะคะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ในวันที่ ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆ ลดล้างสต็อกกันไปเลยค่ะ พบกับรุ่นไหนกันบ้าง เรามาชมกันเลยค่ะ
รุ่นแรกนะคะ เอ็ม จี ห้า คันนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ออกรถวันนี้จ่ายเพียง สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีชุดแต่งรอบคัน แล้วพบกับรุ่นต่อไป
เอ็ม จี แซด เอส ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาวเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท พบกับรุ่นต่อไปกันเลยค่ะ
กระบะ Xpander ราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์รถเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทไปเลย
ด่วนๆนะครับ จำนวนจำกัดแล้วพบกันที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมิ ในวันที่ ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ แล้วพบกันนะครับ